สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะที่สวดนะคะ แล้วก็ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ข้าพ <coughs> ข้าพเจ้านางสาวอัมพาพร โสดร ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
อิวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควตาสักเก วิหารติกปิลัสสมิงมหาวเนวะ มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธังสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตานัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวะ สุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิสเตทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควตา เตนุป สังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจ กะคาถาภาเสยามามิ อัฏฐโขตาภควตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัม มินชิตังวาพาหังปสาเลยะปะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมินชะสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโต ปุระ โตปาละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ